แล้วนี่เราก็อยู่ในแบบ
สวัสดีครับผมคลัชชัดเดอะมิก
แล้ววันนี้ผมก็อยู่ในแบบ SUPER GOLF map ดี
ใช่ครับ แบบดีเด่นแต่คนเล่นไอ้เหี้ยเออไม่ใช่
คุณภาพ ก็เหี้ยแล้ว
เฮ้ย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 เย้พี่เข้าแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไม่เข้าอ่ะ
พี่เข้าคนแรกเว้ยพี่เก่งพี่บอกแล้วพี่เก่งเก่งที่สุดในโลก
อะไรเนี่ยไม่แฟร์เลย
<laughs> เฮ้ยนะโม
โมขอสามคำให้มิกาเฮ้ยเอาตาโบกี้น้อง
กูก็ได้ double bogey
กูได้เอาตาโบกี้ว่ะดอกเดียวเข้าเลย
อืมปะ3 2 1ไปก่อนแล้วรออะไรอ้าว
สามสอง ฟิว
เฮ้ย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 อ้า ดิดแค่ทีเดียวพอครับเข้าแล้วอ่ะ ผมบอกแล้วให้อัจฉริยะคณิตศาสตร์อย่างผมมาเล่นเนี้ยบอกเลยชิล
อย่าให้นักสนุกอย่าให้นักสนุกมาเล่น
โอ้ย
อย่าให้นักสนุกมาเล่นกอล์ฟแล้วกัน
บอกแล้วผมว่านักคณิตศาสตร์ผมมาสามารถคำนวณหาระยะทางได้
วอตโบกี้วะ
บอกแล้วผมนักสนุก
เป็นไงดิ เป็นไงดิแค่ครั้งเดียวก็เข้าแล้วเก่งเกิน
บิดแล้วรวยสวยแล้วมึง นะ ไป
โอ้ย
ไม่ลงไม่เข้าด้วย
มันจะรีบอะไรกันขนาดนั้นวะ
รีบไปหาเขา
อืม
โอ้เหี้ยแต่พยายามให้ไหนเขาก็ไม่หันกลับมองหรอกไม่ใช่
โอ้เจ็บจี๊ด
เจ็บจี๊ด โอ้ยเมื่อไหร่มันจะกระเด้งดีๆวะ
ครั้งสุดท้ายพอไม่มีตกหลุมรัก
เจ็บ
ไปเลยอาไปกัน
เข้าอ่ะ
เข้าไหนอ่ะเข้าไหนอ่ะ
เข้ารู
เข้าไปในใจเธอ
เข้า
โอ้ยต่อยมึงต่อยมึงต่อยมึงเข้าเก่งแค่ไหนสุดท้ายมึงก็ไม่ได้เข้าไปในใจเขาหรอก
พูดดี
โคตรแรงอ่ะโอ้ย
เจ็บจี๊ด
ก
เรียบ็ร้อยโมตก
เนื่องจากว่าวันนี้วันวาเลนไทน์ก็เนื่องจากว่าวันนี้วันก็ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์นะครับก็ขอเล่นมุกเสี่ยวทั้งคลิปไปแล้วกันวันนี้
พูดคำว่า invert ได้ไหม
ถึง เหมือนจะ
แปลว่าอะไรก่อนกูยังไม่รู้เรื่องเลย
invert นะ ไม่รู้จักเหรอ
คืออะไรนะ นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เอาลูกเสือเชื้อชาติไทย
เชื้อชาติไทยเถิดเกียรติพระองค์ไว้
ลิขสิทธิ์ปะ
ด้วยภักดี ลูกเสือลำลึกนึกพระคุณ
เป็นไปได้ไงผมทีเดียวผ่าน
กูทีเดียวผ่านเหมือนกันเลย
ไป ไปทุกคนคัดไปที่มา
ลูกเสือลำลึก นึก
เฮ้ยผ่านกันไปยังเนี่ย
ผ่านแล้วเหลือพี่ก้าตัวเดียว
โอ้ใช่ครับพี่ใช้คำว่าตัวเลยเหรอพี่น้อยให้น้อยให้
ไหนห้อย
ห้องผมใช้คำว่านอย
ห้อย น้อยนะ
น้อยน่า
เฮ้ยไอ เกมกระโปรงใช้คุยเขียนสคริปต์
ผมมีคำหนึ่งให้พี่ ผมมีคำหนึ่งอยากให้พี่ฟัง
เขาว่ารัก เฮ้ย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 เออ เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวนะ map SUPER GOLF นี่คือไม่ได้ตั้งแต่ช่องโดนแบนนี่คือคลิปหายไปเลย
9 8 7
6
6
เฮ้ยเฮ้ย
5 4 3
5 4
พี่มาแล้ว
2 1
โอ้ย โอ้ยโง่
สมน้ำหน้า
4เกือบ
มาคะแนนตามกับทันละ
42 43 47
เดี๋ยวนะ
เลขสวย
มาโกอยู่ทางไหนวะ
คือ ไอ้เหี้ยเอ้ยเกมกระโปรงเช็คคุยเขียนสคริปต์ โอเคได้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 
มันโดน
อุ้ยอุ้ย ร้อนแล้วมันร้อนแล้วมันร้อนแล้วหน่อยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เขาแน่อีกเดียวย้า
เบอร์ดิโลเบอร์โตคาร์ลอสแต่น้อง พิก้า
มารอบนี้นะฮะใครเข้าคนสุดท้ายเป็นเกย์นะฮะ
ต่อ
ไอ้บอกเข้าคนสุดท้าย
ไม่ใช่ไม่ใช่รอบนี้รอบหน้าเนี่ยรอบนี้นะครับทุกคนใครเข้าคนสุดท้ายเป็นเกย์นะฮะ
งู
โอ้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 
ต้องขัดร้อนไหม
โอ้โอ้โอ้
นกไปไหนของมันเนี่ยอุ้งอุ้งอุ้งเลย
โอ้โดน น้ำหมึก
เดี๋ยวนะ
น้ำหมึกเต็มเลยพี่
รู้จักเปล่าอุ้งอุ้งมึงงื้ออ่ะเออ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 นี่นะโม
เฮ้ยนึกอะไรออกอะ
อะไร
ไม่มีอะไร ก็แค่คำพูดลอยๆที่ไร้ความหมาย
อีเหี้ย
ไป
สวัสดีนะโม
เลย
ใครคนสุดท้าย
ยังพี่ยังเฮ้ยเฮ้ย แววพี่ไม่ใช่คนสุดท้ายเลยพี่ต้องไม่ใช่พี่ต้องไม่ใช่
ก็รันเกมมิ่งแน่นอน
พี่ต้องไม่ใช่คนสุดท้ายพี่ไม่ใช่เกย์เย้ไอ้ท็อปคนสุดท้าย
ไอ้เหี้ยโดนน้ำหมึกบัง ครับ
นะทุกคนรอบนี้เกมท็อปนะฮะ ขอที่บทเพลงให้ท็อปนะครับรอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้
ไอ้เชี่ยน้ำหมึก
เธอจะมาเมื่อไร เธอจะมา
แน่ กวนตีน
เมื่อไรนัดกันไว้แล้วทำไมไม่มาฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธอ
เฮ้ยเลย อีกสองดอกชนะ
อ้าวเฮ้ยทำผมเป็นคะแนนสกอร์โหลถูกปะนะ
ทำไมพี่เป็น15วะแม่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยไม่ได้ว่ะ เอาใหม่
เดี๋ยวตรงได้ตรง
ช้าร้อยไปเลยเลยเลย
<laughs> ท็อปไปไหนของมึงเนี่ยไอ้ท็อป
ฝันให้ไกลแล้วไปให้พ้น
โอ้เธอจ้าให้ช้ารีบหน่อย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 
นี่ ก็
มาแล้วอีกเดียวอีกเดี อีกเดียวอีกเดียว ใช่เหรอโอ้โหอะไรวะเกมกระโปง เยี่ยม
แหล แหล แหล
กระโปรงของเจ้าของช่องแหละ
ห่วย
ไม่รู้ กว่าจะมา
ไอ้ เย็ด เป็ดเย็ดไก่ เดี๋ยวนะ6เดี๋ยวมาตรงนี้แล้วเล็งเข้า
อืม
เส้นศูนย์สูตรและจุดศูนย์กลางแล้วเพิ่มความเร็วไปที่50แล้วก็ชาร์จอย่างเต็มลงตัวมันก็ไม่ลงอยู่ดี
นางสารว่ะ
เอ้ย
เล็งสัก39แล้วคุณก็จะลงหลุมอย่างเฮี้ยเฮี้ย เฮ้
เฮ้ย
ตาโบเก้
เอ้ยนึกว่ามันจะตายตอน10 วิ
ไอ้เหี้ยคะแนนกู100แล้วไอ้โมอยู่อันดับหนึ่งไอ้โมคะแนนน้อยสุด
อันไอ้ถ้าใครๆเราสุดได้อยู่อันดับหนึ่งมั้ง
ใช่คะแนนน้อยสุดอยู่อันดับหนึ่ง
อันนั้นเป็นเวลาไง ไอ้เหี้ย double top
โอ้ยมืด
ไอ้ท็อปไปนู่นแล้วเฮ้ยไอ้ทอยดูหัวโค
เดี๋ยว
ไปหมดเลย
โอ้
ไปกันหมดเลยต้องเปี้ยวตามบ้างแล้วเฮ้ย
โห โอ้โห
เกม
นี่ก็ขยันมีหมึก นะ
เกมกระโปงใช้คุยเขียนสคริปต์
เอ้ย
พาพี่กลับมาอีกแล้ว
ไป เปียง
แม่งเดี๋ยวกูต้องใช้ผลสู้ผลต่างกลางสองเลย
รู้ละรู้สุดละ
ผลต่างกำลังสอง
เอ้า ผลต่างกลางสองมาไงวะ
สูตรว่าไงพี่
รู้สุดละรู้สุด
A กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a บวก b คูณ
ฮะ a กำลังสอง
ฮือเข้า
บวก b กำลังสอง
เอ้ยลบลบลบเออลบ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 
นี่เดียว
ผลต่างไงมันไม่มีผลบวกมีแต่ผลต่างผลต่างกำลัง
เฮือไม่โดน
เออ
สอง
ผลต่างกำลังสอง
โอ้ยเหี้ยเก็บกระป๋องใช้กูเขียนสคริปต์หรือกูดีตัวเองแม่ง
เฮ้ยนิดเดียว
ไปได้ โอเคได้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 อะไรได้ใจ
อ่ะฮือ
ได้ใจเธอ ก็บ้าแล้ว
มาอีกนิดเดียว
เหี้ยเปิดน้ำวอลท็อป
ปอนบาย
เฮ้ ย
น้ำวอลท็อปน้ำวอลท็อปเป็นสีดำ
เออยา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 
Merry Christmas, Merry Fun, we can hardly stand the wait. ไอ้เหี้ยกูว่าคลิปท็อปลิขสิทธิ์แน่นอน
เฮ้โอ้โหโอ้โหน้ำหมึกสุดยอด
โอ้ย
ไอ้เหี้ยน้ำวอลท็อป
ฮ่าฮ่าเฮ้ย นี่ก็ขยัน
We can เว้ย
มาแล้ว
พี่มาแล้ว
นี้
เฮียเมื่อกี้พี่มาจากไหนพี่ไม่เข้าเมื่อกี้มาชา
เข้า
มาแล้ว
สุดร้อยเลยเวอร์บรูโบยโอ้ไม่เข้า
โอ้โห
เมื่อกี้พี่ชามาแต่ไกลเลยเชื่อไหมพี่ชามาตั้งแต่แบบนู่นเลยอะ
เมื่อกี้ก็ชาร์จสู่ชาร์จไปแต่ไกลไม่ได้ผลหรอก
ไอ้เข้า
ไอ้เหี้ยไม่เข้า
ไหมไม่เข้า อ่ะเข้าไม่เข้า
ชิบหายละใครเข้าสุดท้ายเป็นเกย์
โอ้ยตายเว้ย
ไม่เข้า
เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบเกือบเกือบแต่ เรามาถึงแล้ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ86 ลูก
เวลาแห่งความฝัน
เออ
เออ อ้าวเวลาแห่งความฝัน อ๋อ อ๋อ
แค่เข้าคนที่สองเป็นเกย์
อ้าวเชี่ยนี่
อ้าว
จงใจนี่หว่า สี่ <laughs> ผม
โอ้
น้องโมคือผู้ชนะ
เอ้า เดี๋ยวแค่มันบอกว่าพี่ไม่ได้เข้าเหรอ